การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมี หรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา ของนายณรงค์วิทย์ ตรีพงษ์รัตนกุล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายณรงค์วิทย์ ตรีพงษ์รัตนกุล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ ภูมิลำเนา บ้านดอนโมง ตำบลบ้านกง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ที่อยู่ปัจจุบัน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประวัติการรับราชการ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยา อำเภองาว จังหวัดลำปาง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูโรงเรียนบ้านยางคำ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูชำนาญการ โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครูชำนาญการ โรงเรียนสารพีพิทยาคม อำเภอสารพี จังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูชำนาญการ โรงเรียนเบญจมิตรวิทยา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศึกษานิเทศชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รวมระยะเวลาอายุราชการถึงปัจจุบัน เป็นเวลา สิบเอ็ด ปี ด้านที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักษาการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและนับถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานเมื่อได้รับมอบหมาย มีการวางแผนในการทำงาน ตลอดจนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ โดยปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ และยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จตามจุดหมายที่กำหนดไว้ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เคารพ ยอมรับนับถือ และให้เกียรติครูที่อาวุโส ด้วยการยกมือไหว้ แล้วกล่าวสวัสดีทุกครั้งที่พบ ประพฤติตนปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูและนักเรียน เผยแพร่มารยาทที่ดี ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยยึดมั่นความเป็นผู้มีวินัยในการครองตน ครองคน ครองงาน การตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การลงเวลามาปฏิบัติราชการตรงต่อเวลา ไม่เคยมาสายเกินเวลาที่กำหนด เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน เช่น ค่ายอบรมทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันกีฬา กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ หรือกิจกรรมทัศนศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ในช่วงปิดภาคเรียน ตรวจความเรียบร้อยของโรงเรียนเป็นประจำ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่ การรักษาประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนดังนี้ ข้าพเจ้าประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง ไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่นมากระทำการหาประโยชน์ อันอาจทำให้เสื่อมเสียในตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน เช่น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการให้เกิดผลดี หรือความก้าวหน้าแก่ทางราชการ ด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่น อุตสาหะ เอาใจใส่ รักษาความลับ และรักษาประโยชน์ของทางราชการ เช่น ได้ปฏิบัติหน้าที่คัดเลือกวัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นประโยชน์แก่ทางราชการ ด้วยความถูกต้อง ไม่แสวงหาประโยชน์จากตำแหน่งวิชาชีพบริหาร เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน และภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนดังนี้ ข้าพเจ้ารักษาความสามัคคีในหมู่คณะเสมอ เข้าร่วมและให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของทางโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันพ่อวันแม่กับทางโรงเรียนและทางอำเภอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดราชการ ร่วมบริจาคทรัพย์ สร้างหอพระพุทธรูป ร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนครูที่ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และย้ายสถานศึกษา ร่วมกิจกรรมกีฬาคณะสี ร่วมกิจกรรมสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อนครู ร่วมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเพื่อนครูเสมอภาคกัน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีจิตอาสาแก่ชุมชนอยู่เสมอ ร่วมสนับสนุนกำลังใจ กำลังกาย และกำลังทรัพย์ เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมงานกีฬาสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมห้าสอในชุมชน กิจกรรมการต่อต้านยาเสพติดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมเดินรณรงค์หกสัปดาห์ประชาธิปไตย กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพสิ่งที่ภูมิใจในการเป็นผู้บริหาร ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และพัฒนาตนให้มีคุณธรรม มีสุขภาพดี ทั้งกายและจิตใจ รวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการบริหารงาน พึงอุทิศตนเพื่อหน้าที่ มีความเสียสละ และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ทำให้วิชาชีพเสื่อมเสีย ไม่ทำธุรกิจที่อาศัยอำนาจหน้าที่ของตนเองข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ได้แก่ ซื่อสัตย์ต่อนักเรียนและผู้ปกครอง ในการรักษาความลับ และผลประโยชน์ในทางที่ถูกต้อง ต่อครูและบุคลากรในองค์กร ได้แก่ มีความยุติธรรม มีใจเป็นกลาง บริหารคนด้วยระบบคุณธรรม สามัคคี ปฏิบัติต่อครูและบุคลากรทุกคน ด้วยหลักการและเหตุผลเสมอต่อองค์การ ได้แก่ การให้ความสำคัญ และมีความจงรักภักดีต่อโรงเรียน ดูแลรักษา และใช้ทรัพยากรส่วนรวมของโรงเรียน อย่างประหยัด คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ายึดหลักการบริหารแบบมืออาชีพ โดยใช้หลักการภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง และยึดหลักการบริหาร จัดการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ขับเคลื่อนการบริหารงบประมาณ ที่มุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นต่อการทำงาน มีการวางแผนและปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ เพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ ข้าพเจ้าได้บริหารกระบวนการที่ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาได้ร่วมกันปฏิบัติ เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการทำงานให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่โรงเรียนตั้งไว้ ประกอบด้วย การบริหารวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารทั่วไป การมีภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ได้นำการบริหารแบบมีส่วนร่วม และที่สำคัญ การนำหลักการบริหารสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการแบบองค์รวม ของการบริหารดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ ตามภารกิจสี่ด้าน ของโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง ได้แก่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ได้ดำเนินการคือ การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ประกอบด้วย สามห่วงสองเงื่อนไข เข้าไปหน่วยการเรียนรู้ทุกชั้นเรียนและทุกกลุ่มสาระ กำหนดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวปฏิรูปการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการผลิตสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้และเนื้อหา ตลอดจนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการแนะแนวการศึกษาต่อให้ผู้เรียนได้รู้จักตนเอง รู้ความสามารถของตน เพื่อปลูกฝังค่านิยมให้ผู้เรียนมีความพอประมาณ รู้จักประมาณตน มีเหตุผล ปฏิบัติสิ่งต่างๆบนพื้นฐานของความมีสติปัญญา ยึดทางสายกลางในการปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถวิเคราะห์และปฏิบัติด้วยความรอบคอบ มีคุณธรรมจริยธรรม ความรับผิดชอบ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน ด้านที่สอง การบริหารงบประมาณ ได้ดำเนินการคือ กำหนดยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยมุ่งผู้เรียนเป็นหลัก บริหารจัดการงบประมาณ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ยึดหลักธรรมาภิบาล ที่เน้นความถูกต้องของระเบียบ กฎหมาย ความเป็นธรรม ในการจัดสรรงบประมาณ มีความรับผิดชอบในการบริหารจัดการ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า และรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์ยั่งยืน มีความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ มีข้อมูลพร้อมต่อการรายงานผลการใช้งบประมาณ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสาธารณชน ตลอดจนการประสานงานเครือข่าย หรือองค์กรอื่นๆ ในการให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม การบริหารงานบุคคล ได้ดำเนินการคือ ส่งเสริมให้ครูในสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม มีระเบียบวินัย พฤติกรรมการแต่งกาย บุคลิกภาพของความเป็นครู มีความพอประมาณในการดำเนินชีวิต ไม่โลภ ไม่ฟุ้งเฟ้อ รวมถึงการหมั่นแสวงหาความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ดำรงอยู่อย่างเข้มแข็ง สี่ ด้านการบริหารทั่วไป ได้ดำเนินการคือ ส่งเสริมการบริหารและจัดการการศึกษาของสถานศึกษา ตามหลักการบริหารงานที่เน้นความคุ้มค่า และผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก จัดหาอาคารสถานที่ และปัจจัยด้านการเรียนรู้ที่เอื้อประโยชน์ต่อการพัฒนาผู้เรียนทุกด้าน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมกับสภาพสังคม พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่ และสภาพภูมิทัศน์ของสถานศึกษา ให้สะอาด ร่มรื่น อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมที่จะใช้ประโยชน์ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า และเอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมภายในโรงเรียน เน้นความเป็นประชาธิปไตย ในการปฏิบัติกิจกรรม มีการจัดทำโครงการ และกิจกรรมดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ข้าพเจ้าไปศึกษาดูงานจากการประชุมสามัญประจำปี สมาคมผู้อำนวยการสถานศึกษา และการนำความรู้เกี่ยวกับนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของรัฐบาล เทคนิควิธีการบริหารจัดการสถานศึกษายุคใหม่ และนำมาเผยแพร่ให้ครูรับทราบ สอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมรับการอบรมโครงการผลิตสื่อ การจัดทำสื่อ การนำมาขยายผลให้ครูรับทราบ และเตรียมความพร้อมในการผลิตสื่อการจัดการเรียนรู้ สาม ข้าพเจ้าเข้าร่วมรับการอบรมการใช้งานโปรแกรม ไอ ซี ที ซึ่งเป็นโปรแกรมควบคุมการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต แล้วนำมาขยายผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำไปประยุกต์ใช้งาน สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้ออกแบบโครงการพัฒนาศึกษาค้นคว้ารูปแบบการลดขยะรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในสถานศึกษา เพื่อประหยัดทรัพยากร และลดภาวะโลกร้อนในการจัดการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ภายใต้การรายงาน ประเมินโครงการ ลดขยะได้ประโยชน์ ประหยัดทรัพยากร และลดภาวะโลกร้อน ของโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาปัจจัยการบริหารที่ส่งผลถึงการรักษาสภาพแวดล้อม และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ ตอบสนองนโยบายในระดับชาติและระดับพื้นที่ และความต้องการของชุมชนในเขตพื้นที่บริการด้านการศึกษา ก่อให้เกิดประโยชน์ ผลงานทางวิชาการ และสถานศึกษาอื่นๆ ที่จะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินการสถานศึกษาพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เกิดผลต่อผู้เรียน ครู โรงเรียน และชุมชน สังคม ประเทศชาติอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน หลักที่ใช้ในการบริหารงานของข้าพเจ้าคือ การบริหารงานโดยใช้เทคนิคควบคุมคุณภาพ คิว ซี ซี Quality Control Cycle โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ทำเป็นขั้นตอน P คือการวางแผน ประกอบด้วยการกำหนดปัญหา วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา กำหนดเป้าหมาย กำหนดวิธีการดำเนินการ D คือการลงมือปฏิบัติการ เป็นการดำเนินการตามแผน C คือการตรวจสอบผลงาน เป็นการตรวจสอบผลการปฏิบัติตามที่กำหนด มีการประเมินทุกขั้นตอน A คือการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงให้บรรลุเป้าหมาย เมื่อมีการวางแผนกำหนดเป้าหมาย และได้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้ว มักจะเกิดผลดี แต่ถ้ายังไม่บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ จะต้องมีการปรับปรุงวิธีการดำเนินการใหม่ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ก็จะเข้าสู่วงจร พี ดี ซี เอ ต่อไป จนมีผลเป็นที่น่าพอใจ กำหนดเป็นมาตรฐานการทำงาน จากผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ย้อนหลังสองปี ทำให้ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน ครู โรงเรียน และชุมชน มีผลงานปรากฏดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้เรียน เกียรติบัตร รางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับผู้เรียนและอื่นๆ มีดังนี้ รางวัลที่ได้รับจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับศูนย์เครือข่ายบูรพา ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนาน ปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สี่ รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนาน ยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ห้า รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อน แบบเดินตาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หก เด็กหญิงศศิการโคตรเสนา ได้รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เจ็ด เด็กหญิงกัญญาพัฒน์คำหงสา ได้รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นประถมวัย รางวัลที่ได้รับจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สอง ด้านครู เกียรติบัตรรางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจที่เกิดกับครู และอื่นๆ มีดังนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนนักเรียน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับศูนย์เครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นางกนกลักษณ์ หิตาพิสุทธิ์ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางสมพิษไวยว่อง ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึง สาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางอุไรรัตน์ศรีพรหม ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายธีรยุทธ์ศรีบุรินทร์ ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นางอัชราทะสุนทร ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะกระดาษ ระดับชั้นปฐมวัย สอง กรรมการตัดสินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นางกนกลักษณ์ หิตาพิสุทธิ์ กรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นายธีรยุทธ์ศรีบุรินทร์ กรรมการตัดสินการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม นางกนกลักษณ์หิตาพิสุทธิ์ เกียรติบัตรงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษ กรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เกียรติบัตรเป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ของโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่าง ในงานวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากศูนย์เครือข่าย เกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ การส่งเสริมทักษะ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน วิทยาการคำนวณ เพื่อพัฒนาทักษะ coding จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า สี่ นายธีรยุทธ์ศรีบุรินทร์ เกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และการตรวจสอบภายในด้านการเงินบัญชีและพัสดุสำหรับเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เกียรติบัตรผ่านการอบรมครูด้วยระบบออนไลน์ หลักสูตรการอบรมออนไลน์ การจัดการการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ สำหรับครูประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เกียรติบัตรผ่านการอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบการประชุมทางไกล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ผู้บริหาร หนึ่ง เกียรติบัตรได้ผ่านการพัฒนาตามหลักสูตร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มี และเลื่อนเป็นวิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จากมหาวิทยาลัยนเรศวร สอง เกียรติบัตรงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดศรีสะเกษกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันมายากล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สาม เกียรติบัตรได้เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมสถานศึกษา และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอก ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สี่ เกียรติบัตรได้เข้าร่วมการประชุมงานมาฆบูชา สมัชชาวิถีพุทธ จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ห้า เกียรติบัตรได้เข้าร่วมสัมมนาเรื่อง ภาวะผู้นำทางการศึกษา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จากบัณฑิตวิทยาลัย วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย สี่ สถานศึกษา เกียรติบัตรรางวัล และสิ่งที่ภาคภูมิใจ ที่เกิดกับสถานศึกษาและอื่นๆมีดังนี้ หนึ่ง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการประเมินและรับตาพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ได้เข้าร่วมโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ประเทศไทย จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองเรือ ห้า ระดับชุมชน โรงเรียนมุ่งให้เกิดความร่วมมือ ประสานงานเพื่อผลการเรียนการสอน และส่งเสริมการแก้ปัญหาในการดำรงชีวิตในชุมชนเป็นหลักใหญ่ ดังนี้ หนึ่ง มุ่งในการติดต่อประสานงานระหว่างบ้านกับโรงเรียน เพื่อร่วมมือกันส่งเสริมการศึกษาของบุตรหลานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส มุ่งให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียน โดยแสดงความต้องการ ความคิดเห็น เพื่อเกิดความเข้าใจอันดี สาม มุ่งจัดทำโรงเรียนให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน เช่น การบริการแก่ชุมชน ในด้านการศึกษา การกีฬา ห้องสมุด ศูนย์พักผ่อนหย่อนใจและอื่นๆ สี่ มุ่งส่งเสริมการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่แบบสังคมประชาธิปไตย นอกจากให้ชุมชนมีส่วนร่วมแล้ว โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข่าวสาร การจัดชุมชนสังสรรค์ การส่งเสริมงานประเพณีของท้องถิ่น โดยการคิดร่วมกัน จัดให้มีผู้นำในกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมความร่วมมือในการแก้ปัญหา ห้า มุ่งให้ชุมชนส่งเสริม และสนับสนุนในกิจการของโรงเรียน เช่น การศึกษาของบุตรหลาน การแสดงออกของนักเรียนในด้านต่างๆ อันเป็นการเสริมแรงทางโรงเรียนให้ตรงกัน หก ส่งเสริมการศึกษาของนักเรียนให้รู้จักแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียน และมีประสบการณ์ตรง อันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าต่อการเรียนการสอน และอาจได้รับบริการจากชุมชน ในด้านวิทยากร และทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย เจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้ใช้บริการของโรงเรียน อันจะได้ประโยชน์ในการรับรู้ ความเข้าใจ ฝึกอาชีพ และการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อโรงเรียน โดยใช้โรงเรียนให้มีคุณประโยชน์ คุ้มค่า ด้านการใช้อาคารสถานที่ ได้เห็นวิธีการดำเนินงานในโรงเรียนและอื่นๆ แปด เพื่อสร้างพลังสามัคคี การอยู่ร่วมกันในชุมชน ตลอดจนยกระดับความเป็นอยู่ในชุมชนให้สูงขึ้น เช่น การรักษาสุขภาพอนามัย การป้องกันโรค การอบรมเลี้ยงดูบุตรและอื่นๆ เก้า ชุมชนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกระจับ ได้มอบเกียรติบัตรชื่นชม ภูมิใจในการบริหารสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือเกียรติบัตรสถานศึกษาพอเพียงของชุมชน เป็นตัวอย่างที่ดี นำมาใช้กับชุมชน การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลอย่างแท้จริง จากการรายงานผลการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บริหารโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่างดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในคำว่า ผู้บริหารสถานศึกษาแบบมืออาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ผลการทดสอบโอเน็ต ผลการพัฒนาความสามารถของผู้เรียน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกลุ่มเสี่ยง ผลที่เกิดกับครู ผลที่เกิดกับโรงเรียนบ้านหัวบึงสว่างผลที่เกิดกับชุมชนท้องถิ่น ได้ตามมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้ทุกประการ และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา